สาวสูงโปร่งผู้งดงามในรถลีมูซีนคือคู่ควงของนายคืนนี้
ว้าวคนสวยของผม
คุณไปถึงหรือยัง ปิดไฟให้ฉันด้วยนะ ฉันรักคุณ
ล่าตัวไอ้หัวขโมยมา ภาพเขียนตำหนักภูผาฟู่ชุนเป็นของฉันคนเดียว
นี่เหรอคือภาพที่ปู่ของฉันยอมตายให้ได้มา เธอไม่อยากได้ภาพเขียนอีกครึ่งหนึ่งหรือไงกัน
ในประเทศจีนทรัพย์สินที่ถูกขโมยถือเป็นหลักฐาน คุณเก็บภาพเขียนอีกครึ่งที่เหลือไว้ใช่ไหม
เหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่คุณ ที่สนใจภาพเขียนชิ้นนี้นะ
ผมไม่สนใจสมบัติของคนอื่นหรอก และผมก็จะเป็นคนหยุดไม่ให้คุณยุ่งกับสมบัติคนอื่นเช่นกัน